It looks something like this.
อาเอาละครับวันนี้เราจะมาถ่าย Vlog คาเฟ่กันนะครับผมก็สไตล์วันนี้นะครับก็จะเป็นการเป็น พี โอ วี เนาะจะพาทุกคนเดินชมว่าวันนี้คาเฟ่ที่เรามาจะเป็นยังไงบ้างคาเฟ่ที่แรกที่เรามานะครับผมชื่อว่า Bottom Express นะครับที่นี่นะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับผมก็จะเป็นบรรยากาศ เล็กๆเนาะอันนี้มาเป็นสาขาลูกที่มาจากร้านที่ชื่อว่า Bottomless นะครับอยู่ในโซนของศาลเลยนะครับเข้ามานี่คือก็จอดรถที่ศาลได้เลยนะครับ เอ อ่าที่นี่อะไรอร่อยบ้างครับ
สนใจเป็นแบบมีกาแฟเป็นกาแฟหรือไม่กาแฟดีคะ
เป็นกาแฟครับกาแฟเย็น
เป็นกาแฟจะมีเป็น dirty ค่ะจะเป็นกาแฟนมก็จะเป็นนมสดเกล็ดเป็นครีมค่ะแล้วก็เป็นเอสเปรสโซ่ด้านบนค่ะแล้วก็ เป็นเอสเปรสโซ่ orange ค่ะ
อ่า ลองเป็น dirty แล้วกันครับ
ได้ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีขนมให้เลือกบ้างนะครับ แต่ละอย่างก็ดูน่าอร่อยทั้งนั้นเลย วันนี้เรามาวันหยุดเนาะ ก็เลยคนไม่ค่อยมีขนมก็เลยยังเหลือเยอะอยู่เลย ราคาก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไป คิดว่าถ้าใครอยากจะมาลองชิม แนะนำให้มาช่วงวันหยุด เพราะว่าศาลเนี่ยก็จะปิดเหมือนกัน ตอนนี้ที่ร้านยังไม่ให้นั่งทานในร้านนะครับ ต้องมานั่งทานที่เก้าอี้หินข้างนอกเนอะ ก็ค่อนข้างมีระยะห่าง แล้วก็ค่อนข้างโปร่งครับ บรรยากาศใต้ร่มไม้นั่งสบายเลย แบงค์สั่งกาแฟ dirty มากินครับ ก็จะมาเป็นกระปุกแบบนี้ ขนาดเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ารสชาติเนี่ยอร่อย กาแฟ dirty เป็นกาแฟใส่นมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นครัวซอง ค่อนข้างอร่อยเลยนะครับ คิดว่าถ้าออกมาจากเตาร้อนๆจะต้องอร่อยกว่านี้แน่นอน อ่าโอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Curb นะครับผม อ่า ดีไซน์ของร้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวมินิมอลนะครับผม จริงๆแล้วค่อนข้างเหมือนคาเฟ่เกาหลีเหมือนกันเนาะ จะเป็นร้านเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็จะมีกาแฟที่ค่อนข้างน่าทานทีเดียว ด้านในร้านก็จะเป็นที่ที่สามารถถ่ายรูปเล่นได้นะครับ ซิกมุม signature ก็แน่นอนจะเป็นทางด้านหน้าร้านที่แบงค์กำลังถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถแบบโพสท่าเท่ๆ cool ๆ พร้อมกับ prop ที่เขาเตรียมไว้ให้ได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านถัดไปกันแล้วนะครับ ชื่อว่า Tanwa สร้างมาเป็นอย่างดี เป็นสไตล์ modern คิดว่าน่าจะ loft นะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน แต่ว่ามีความค่อนข้างสวย แล้วก็น่านั่งมากๆ ร้านค่อนข้างโปร่งนะครับ แสดงว่าไฟออกแบบเป็นเชิง eco ด้วย รับแสงเข้ามาเต็มๆ ที่สำคัญก็คือร้านนี้มีบริการ drive thru ด้วยนะครับ อันนี้คือสร้างมาตั้งแต่แรกเลยนะว่า plan ว่าจะมี drive thru หรือมีทางเข้าที่ให้วนรนวนเข้าด้วยนะครับ ถือว่าเป็นร้านที่มีการคิดเผื่อไว้อย่างดีนะครับ ส่วนวันเปิดร้านก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มนะครับ ก็จะมีเสื้อมีพวก ที่วางแปรงสีฟันนะครับ อันนี้เป็นของแบรนด์เทวานะครับ Ceramic Natural เสื้อผ้านะครับจะเป็นเสื้อผ้ามีทั้งเสื้อผ้าเด็กแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อผ้าผู้ใหญ่เนาะส่วนมากก็จะมีของแต่งบ้านนะครับ เครื่องใช้ต่างๆเนาะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ ที่นี่จะมีเมนูจะเป็น คิว อาร์ Code สามารถดูเมนูในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วค่อยเรียกพนักงานมารับออเดอร์เนาะ เราก็สามารถดูได้เลยว่า อ๋อ มีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง แปลกนะ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ โอเค เรากำลังจะขึ้นไปทางชั้นสองของที่ร้านนะครับผม น่าสนใจมากๆ ชั้นสองเนี่ยเหมือนเขาเป็นแกลเลอรี่นะครับ จะมีผลงานนะครับ แล้วก็มี bean bag ให้นั่ง ด้านบนเนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่ได้เปิดให้ ก็คือเปิดให้บริการแหละ แต่ว่าเขาจะเน้นด้านล่างมากกว่า เพราะว่าด้านบนก็คือ ยังไม่มีการเปิดแอร์เนาะ จะเป็นแกลเลอรี่นั่งทานข้าวแล้วก็ชมแกลเลอรี่ไปด้วย ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละภาพนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง JustinB Channel นะครับ ถ้าใครอยากจะให้เราไปร้านไหน อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย